สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ FIVB ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ 8 ทีมสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL 2022 ที่อังคาราประเทศตุรกีนะครับ โดยประเทศที่ผ่านเข้ารอบก็จะมีสหรัฐอเมริกา บราซิล อิตาลี จีน ญี่ปุ่น เซอร์เบีย ตุรกี แล้วก็ประเทศไทยนะครับ โดยความมหัศจรรย์นะครับ 7 ประเทศที่เข้ารอบนั้น คืออันดับ 1-7 ของโลก ในขณะที่ประเทศไทยคืออันดับที่ 14 นะครับผม ว้าว มันคือความมหัศจรรย์นะครับ การแข่งขัน VNL 2022 นี้ สาวไทยสร้างตำนานอะไรบ้าง มาฟังกันเลยดีกว่านะครับ สาวไทยได้เซตจากสหรัฐอเมริกาทีมอันดับ 1 ของโลกนะ แล้วก็สาวไทยได้เซตจากบราซิลทีมอันดับ 2 ของโลก สาวไทยชนะทีมอันดับ 3 ของโลกนะครับ นั่นก็คือประเทศจีน ว้าว และสาวไทยนะครับสามารถเอาชนะเซอร์เบียทีมอันดับ 7 ของโลกได้ และมากไปกว่านั้นนะครับ สาวไทยของเราติด top five เยอะมากไม่ว่าจะเป็นพิมพิชยา ก๊กรัมย์ติด top five best score ผู้ทำคะแนนสูงสุดนะครับ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ก็ติด top five ตบยอดเยี่ยมนะครับผม ในส่วนของกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ อยู่ลำดับที่ 1 นะนำลิ่วเลยครับ เป็น best setter เซตยอดเยี่ยมประจำ VNL 2022 นี้ในรอบแรกนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ก่อนทำการแข่งขันนะครับ สาวไทยของเราอยู่อันดับที่ 19 ของโลก ณ ปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะครับผม ขึ้นมาหลายลำดับมากๆ นับว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยนะครับในการเข้ารอบสุดท้าย VNL รายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกต้องติดตามนะครับว่าสาวไทยเราจะสามารถเอาชนะและเข้ารอบได้ลึกสักแค่ไหนนะครับ โดยรอบ 8 ทีมสุดท้าย ไทยจะเจอกับตุรกีเจ้าภาพ มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคนะทุกคน นี่ก็เป็นข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ หากแอดมินมีอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่ามาอัปเดตอีกครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย